สวัสดีครับผมวันนี้ผมต้องพูดถึงเหรียญรุ่นนี้ เพราะว่าเป็นรุ่นที่อย่างที่บอกถ้าขึ้นคำว่าสามรอบของรัชกาลที่เก้าเนี่ยจะได้รับความนิยมทั้งหมดเลย อย่างเหรียญรุ่นนี้ก็เหมือนกัน เหรียญนี้จะมีสามรอบเนี่ยที่ผมเจอนะจะมีหนึ่งบาท แล้วก็ยี่สิบบาทที่เป็นเนื้อเงินนะครับยี่สิบบาทที่เป็นเนื้อเงินจะเหรียญใหญ่กว่านี้ อันนั้นจะอยู่หลักร้อย แต่ก่อนเหรียญนี้เนี่ยนะครับการเช่าหานี่หลักร้อยนะครับเพื่อนๆผมจะบอกนะครับ หลักร้อยเลยแบบไม่ผ่านใช้นะครับ ผ่านใช้อย่างเงี้ยแต่ก่อนผ่านใช้สวยๆหน่อยเนี่ยก็ยังเป็นร้อยเลย แต่ปัจจุบันนี้ไม่ถึงสภาพอย่างเงี้ยหลักสิบหลักสิบต้นๆด้วยนะครับ ไม่ถึงแล้วนะครับ ยิ่งถ้าเจาะรูมานี่จบเลยนะครับ เจาะรูมาอย่างนี้นี่จบเลยนะเออคือกลายเป็นเหรียญมีตำหนิไปเลย นี่คือเหรียญสามรอบของรัชกาลที่เก้าที่ผมจะพูดถึงเป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ เป็นวาระที่ได้รับความนิยมอีกหนึ่งรุ่น แล้วก็ที่จะพูดถึงเนี่ยเพราะว่าการเช่าหาแต่ก่อนอ่ะได้รับความนิยมแต่ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะถอยลงมาเยอะ ไม่ใช่แค่รุ่นนี้หรอกหลายๆรุ่น อ่าเพื่อนๆเคยเห็นเหรียญเสด็จนิวัตไหมเสด็จนิวัตพระนครอ่ะปีสองพันห้าร้อยสี่อ่ะโอ้โหเหรียญนั้นนี่ต้องมีแบบตอนช่วงแรงๆนะโอ้โหพอๆกันกับรุ่นนี้เลยอ่ะ <coughs> พอๆกันเลย แต่ปัจจุบันนี้เป็นไงลงมาพอๆกันเหมือนกันนะครับ หลักสิบนะครับ หลักสิบพอผมออกมาพูดแบบนี้ก็จะหาว่าผมมาอันนู่นอันนี่นะครับ พอผมบอกความจริงบอกการเช่าหาจริงๆ ก็จะมีกลุ่มคนที่แบบไม่เชื่อไม่นั้นผมก็ไม่ว่านะครับ ผมไม่ว่าเลยนะครับ แต่ผมอยากเห็นสักคนนะครับ อยากเห็นสักคนที่คิดว่าราคาที่คุณคิดว่ามันต้องหลักหมื่นหลักแสนนะแล้วท่านสามารถปล่อยได้จริงอ่ะนะแล้วท่านสามารถปล่อยได้จริงอ่ะผมขอดูหน่อยนะครับ ผมขอชมหน่อยนะครับ ที่ว่าท่านปล่อยได้จริงอ่ะณปัจจุบันเนี้ยนะครับเออณปัจจุบันเนี้ยผมอยากรู้จริงๆนะครับ ผมอยากเห็นอ่าถูกไหมถ้ามันปล่อยได้จริงขนาดนั้น คุณก็ต้องกล้าเอาเหรียญนี้ไปต่อได้ ถูกไหมล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่จริงหรอกครับเพื่อนๆมันไม่จริงมันไม่มีเราต้องดูเราต้องศึกษาทั้งจำนวนการผลิตทั้งความนิยมณปัจจุบันในระดับสากลในกลุ่มที่เขาเล่นหากันเนี่ยว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยผมจะเอาออกมาพูดเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกเหรียญหนึ่ง <coughs> เพราะอะไรเป็นรุ่นที่ผมอะสะสมมาตั้งแต่ผมเข้าวงการที่ระลึกเลยคือหลายปีเกือบสิบปี เป็นรุ่นนี้ที่ผมจะต้องพูดถึง แล้วผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครเป็นคนเอาข้อมูลนี้มานะครับแต่ผมจะต้องเอามาขึ้นมาแน่นอนนะครับอ่ะนี่นะครับเหรียญรัฐบาลไทยหนึ่งบาทรุ่นสามรอบนะครับชนิดราคาหนึ่งบาทนี่นะครับเพื่อนเป็นที่ระลึกอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นแบบพระเศียรกลับนะครับเพื่อนเห็นไหมอ่านี่เป็นเหรียญที่ระลึกที่เป็นแบบพระเศียรกลับนะไม่ใช่พระเศียรตรงนะซึ่งปกติเหรียญเหรียญที่ระลึกเนี่ยจะต้องเป็นพระเศียรตรงถูกไหมเหมือนเหรียญกาญจนาน่ะกาญจนาจะเป็นพระเศียรตรงหมดเลยแต่ถ้าพระเศียรกลับขึ้นมาเมื่อไหร่นี่คือกาญจนาเนี่ยจะเป็นเหรียญหายากถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรกลับนะครับ